แคทนะครับ มาดูเรื่องของโบก่อนนะครับเดี๋ยวครูจะให้ดูมองโบ เอาล่ะ เดี๋ยวก่อนหนึ่งขอเครื่องก่อนลูก โอเคอ่านั่งครึ่งเก้าอี้ครับนั่งครึ่งเก้าอี้ นั่งครึ่งเก้าอี้โอเค นะครับเรียบร้อย คราวนี้ครูจะวางเครื่องแล้วนะน้องแคทจะต้องมองไปที่โน้ตก่อนนะครับมองไปที่ตัว E ก่อน เห็นไหมเห็นตัว
เราจะเลือก E หรือ
E ข้างหน้าไหมลูก
P กันเนี่ย
อ่านั่งตรงตรงลูกนั่งตรงตรงโอเค คราวนี้นั่งหลังตรงครับหลังหลังหลังตรงโอเค อ่าคราวนี้มองที่ตัว E เสร็จแล้วเรียบร้อยครูจะวางเครื่องไว้ที่คอนะลูกนะเงยคอขึ้นครับ ค่อยๆมองตามนิ้วคุณครูลูก อ่ามองมาปึ๊บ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 ไปเรื่อยมองมาเลยครับเงยคอขึ้นด้วยโอเค อ่าคราวนี้กดคอลงครับ อ่าคุณครูจะปล่อยเครื่องแล้วนะ อ่าเก่งมากเดี๋ยวครูนับหนึ่งถึงสิบโอ้ยตกตกตกเอาใหม่
เกือบถ่าย
พร้อม เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวมองตัว E ใหม่ลูกมองตัว E ใหม่ครับ มองตัว E ใหม่อ่าคุณครูวางเครื่องแล้วนะลูกนะอ้าวคราวนี้หันมาทางคุณครูนะครับหันมาเลยหันมาเลยหันมาเลยโอเค คราวนี้กดคอลง นะครับอ่ะมืออีกฝั่งจับที่ไหล่ไวโอลินไว้ อ่าฝั่งนู้น จับโบ นะครับจับโบยังไงเอ่ยจำได้ไหมหนึ่งสองสามง่ายๆโอเค อ่านิ้วชี้เกาะไว้ลูกเกี่ยวไว้เกี่ยว นิ้วนางแปะไว้ นิ้วก้อยตั้งขึ้น นะครับ อ่านิ้วชี้ออกไปหน่อยนึงลูกนิ้วชี้ออกไปหน่อยนึงอึ๊บอึ๊บอ่าโอเคเกี่ยวอันนี้อยู่ในร่องถูกถูกต้องละอ่าคราวนี้สายเปล่านะครับสายเปล่าก่อน หนึ่งสองสามยาวๆ หัว F อ่าดีมากหัว F นะครับไปตามที่คุณครูพาสีนะลูกนะ อ่าอย่าฝืนแรงนะครับปล่อยไปตามแรงคุณครูเลย นะครับคุณครูพาสียังไงก็สีอย่างนั้นนะครับ อ่าต่อไปเป็นสายที่สองนะครับ อ่าโอเคสายที่สองอย่าเร่งลูกอย่าเร่ง ปล่อยไปตามแรงที่ครูพาสี อ่าสายที่สองแล้วใส่กลับไปสายที่หนึ่งใหม่นะ โบขึ้นอ่ะต่อไปโบลงสายหนึ่ง ดีมาก ช้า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 ๆสุดแขนลูกสุดแขน อ่าโอเคขึ้นไป ไปเลย อ่าสายหนึ่ง อ่าเดี๋ยวโดนสายอื่นนะลูก แบบนี้นะครับ เข้าใจยังอ่าคราวนี้พอคุณครูไม่จับแล้วเลยนะน้องแคทก็ ลองเองดูสิอ่ะตั้งไงดี อ่าคราวนี้เดี๋ยวใส่สายหนึ่งก่อนลูกสายหนึ่งก่อนหนึ่งสองสาม ปล่อยเองอ่าโบห้ามสายโบที่อยู่ที่หัว F หัว F ตลอดเลย ดีมากอย่าโดนสายอื่นลูกอย่าโดนสายอื่นให้โดนสายเดียวดีมาก อ่าคุมให้มันอยู่อ่าขึ้นสุดลงสุดเลยขึ้นสุด ให้สุดตรงนี้เลยลูกขึ้นมาชึบ อ่าขึ้นมาใหม่ สุดตรงนี้เลยนะ ลง ลงเอาใหม่ก่อน โบลง ขึ้น ลง ขึ้น ลงอ่ะอย่าโดนสายอื่นขึ้น ลงอ่าสายที่สองขึ้น ลงอย่าโดนสายอื่น โอเค อ่าคราวนี้เดี๋ยวมาดูกัน ใกล้ถูกแล้วอ่าวางโบ วางโบก่อนลูก วางโบก่อนอ่าคราวนี้นะครับ